อะโธสวยเวอร์แบบเนี้ยมันก็มีแต่ในโฆษณาเท่านั้นแหละ สวยเรียวไม่ต้องเซ็ตเยอะ มันต้องแบบนี้ คุณเคยกันไหมคะ ที่ต้องทำงานหนัก นอนดึกเจอแต่เรื่องเครียดๆจนใบหน้าเนี่ยดูโทรมใต้ตาหมีแพนด้าถามหา แต่อย่าปล่อยให้วันนั้นมาถึงเลยค่ะ พิมพ์ขอแนะนำนามุไลท์ SNAILWHITE Gold Advanced Retinol Eye Cream เนื้อครีมบางเบา ช่วยทำให้ผิวหนังรอบดวงตาแลดูนุ่มขึ้น ลดรอยด่างดำ และยกกระชับผิวหนังรอบดวงตา ผสมทองคำบริสุทธิ์ 24K ด้วยอนุภาคทองคำขนาดเล็ก ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ มีเรตินอลที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว และสร้างคอลลาเจน มีไนอาซินามายและคาเฟอีน ช่วยลดอาการอักเสบ ลดเลือนริ้วรอย และยังมีไฮยาลูโรนิก ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ล้ำลึก ปรับสมดุลผิว กลิ้งไปรอบดวงตา ลดความหมองคล้ำ ลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ร่องลึก แลดูตื้นเขิน แหมยกกระชับ ปรับสมดุลผิว กล้องใต้ตาดูขาวขึ้น แถมยังมีน้ำมีนวลขึ้นอีกด้วยค่ะ มาดูแลผิวรอบดวงตาให้ใสปิ๊งด้วย นามุไลท์ SNAILWHITE Gold Advanced Retinol Eye Cream สั่งซื้อได้ที่นี่ มาดูแลผิวให้อ่อนเยาว์อย่างอ่อนโยนกันนะคะ